ครับคุณจิรชตาครับผู้สื่อข่าวต่างประเทศสำนักข่าวแวนคูเวอร์ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บหลายแห่งตามร่างกายนั้นนะครับล่าสุดทางแพทย์โรงพยาบาลจุฬายืนยันว่าได้พ้นขีดอันตรายแล้วครับ นี่เป็นภาพขณะที่นายเนลสันแลมผู้สื่อข่าวชาวแคนาดาของสำนักข่าวแวนคูเวอร์ที่ถูกอาวุธปืนยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำส่งห้อง ICU โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยต้องเข้ารับษาอาการผ่าตัดเป็นการด่วนนะครับโดยมีผู้สื่อข่าวทั้งไทยและต่างชาติเฝ้าติดตามทำข่าวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจุฬาเปิดเผยว่านายเนลสันถูกยิงหลายจุดตามร่างกายทั้งขามือและชายโครงซ้ายในเบื้องต้นอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว การนปช.เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเห็นนายเนลสันถูกยิงจากฝั่งทหารที่บริเวณถนนวิทยุติดกับสวนลุมพินีหลังจากที่นายเนลสันวิ่งออกจากจุดที่ทหารยิงแก๊สน้ำตาและถูกยิงอีกหลายครั้ง การนปช.จึงช่วยกันนำตัวนายเนลสันขึ้นรถจักรยานยนต์ส่งโรงพยาบาลนอกจากนี้ยังเห็นคนถูกยิงอีกหลายคนซึ่งหน่วยกู้ภัยได้ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ตรงป้ายรถเมล์เขาวิ่งจะถึงป้ายรถเมล์ปุ๊บเขาโดนยิงที่นัดที่ขาก่อน นัดหนึ่งแล้วเขาก็ล้มเขาก็ตะโกนว่า help me help me ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ตรงเกาะกลางถนน แต่ผมเข้าไปช่วยไม่ได้เพราะว่ากระสุนเนี่ยยังไม่เงียบ ยังยิงอยู่บริเวณข้างบนหัวผมเนี่ยยิงปั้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 ง แล้วเสร็จปุ๊บผมก็รอจังหวะว่ากระสุนเงียบเงียบจริงๆ ประมาณ1 นาที2 นาทีผมก็วิ่งข้ามไปกับเพื่อนผมอีกคนนึง เดิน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 ข้าม ก็กำลังจะเข้าไปหยิบตัวขึ้นมา ก็ มีกระสุนยิงเข้ามาหากลุ่มพวกผมที่จะเข้าไปช่วยโดนเสาไฟฟ้า2 นัดปั้งปั้งพวกผมก็หมอบ